เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวครับ เมนูโปรดของทุกคน ก่อนอื่นผมจะมาเตรียมเจียวไข่หรือว่าทำไข่ดาวก่อนครับ เจียวไข่ดาวก่อนนะครับ เพื่อที่จะกินกับข้าวสวยร้อนๆครับ หลังจากไข่ดาวสุกได้ที่แล้วครับ ตักใส่จานรอ เตรียมที่จะมาผัดกะเพราหมูสับได้เลยครับ น้ำมันที่เหลือครับ ผัดกะเพราหมูสับ นำพริกกระเทียมลงไปผัดเจียวให้หอมครับ หลังจากที่ผัดกระเทียมพริกเจียวหอมได้ที่แล้ว ผมก็นำหมูสับลงไปเลยครับ หมูสับหรือว่าหมูบดนั่นเองครับ ใส่ลงไปพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาผัดหมูสับกับเครื่องให้เข้ากันเลยครับ เติมรสชาติลงไปด้วยถั่วฝักยาวครับ เพิ่มสีสัน ปรุงลงไปโดยซอสน้ำมันหอยครับ ขาดบ่ได้ครับ ซอสน้ำมันหอยนี่ทุกครั้งผมต้องใส่ครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ จนหอมได้ที่แล้ว ปรุงรสด้วย เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงครับ จากนั้นเราก็มาใส่ผงปรุงรสครับ หรือว่ารสดีลงไปครับ 1 ช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายลงไปครับ เพิ่มความหวานนิดนึงนะครับ ตัดความเค็ม ใส่ผงชูรสลงไปครับนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ผัดทุกอย่างเข้ากันเลยครับ ง่ายๆครับ เมนูนี้ถือว่าเฮ็ดกินได้ทุกคนครับ ผัดกะเพราหมูสับครับ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็มาใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับ เพิ่มกลิ่นหอม ดับกลิ่นคาว ผัดทุกอย่างให้เข้ากันจนสุกได้ที่ครับ มีรสชาติกลิ่นหอมออกมาจากใบกะเพราแล้วครับ นี่ก็คือสูตรเด็ดนะครับ ใบกะเพราผัดกับหมูสับถั่วฝักยาวครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เมนูง่ายๆครับ แค่นี้ก็ถือว่าน่ากินแล้วครับพี่น้อง ตักเทใส่จานพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินได้เลยครับ มาเด้อครับพี่น้อง ผัดกะเพราหมูสับ พร้อมกับไข่ดาวครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆพี่น้อง เมนูนี้ถือว่าเมนูง่ายๆครับ แต่รับรองว่าแซ่บ ดีกว่าซื้อเขาครับ เฮ็ดกินเองถูกปากอร่อยด้วยนะครับ